สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้จะพามา ชมการงอกของยอดเพิ่นเนาะครับผม จะมาอัปเดตให้เบิ่ง ปรากฏว่า เพิ่นงอกขึ้นมา อีกใบนี้ครับผม จะให้เบิ่งความสวยงามไปพร้อมๆกันเด้อครับผมนี่ครับ เพิ่นจะมีใบที่ฮาบ ไปจรดปลาย ปั๊บหมดแล้วครับผมครับนี่ครับให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งรายละเอียดไปพร้อมกันเนาะครับผม ซึ่งความด่างแบบนี้เป็นด่างที่เป็นพิมพ์นิยมครับผม นักสะสมนักเล่นเพิ่น จะต้องการให้มันมีความฮาบแล้วก็ หลากหลาย ลวดลายเนาะครับผมเพื่อเป็นสีสัน อันนี้ เสน่ห์ของไม้ด่างนี่ก็คือเราบ่สามารถที่จะไปบังคับเพิ่นได้ครับผมเพิ่นอยากด่างแบบใดก็แล้วแต่เพิ่น ที่ด่างสวยด่างงามก็คือดวงล้วนๆของผู้เป็นเจ้าของเนาะครับผม ต้นนี้ผมจะตั้งเป็นแม่พันธุ์เพิ่ม เติมขึ้นมาอีกเป็นต้นหนึ่งที่ ผมจะตั้งคู่กันเนาะครับผมก็จะมาให้เบิ่งความสวยงามของเพิ่น ซึ่งมีลวดลาย แบบนี้ครับ ที่เป็นลายทหารเนาะก็จะมีความแข็งแรงครับผมสมบูรณ์ของใบ นี่ครับ ส่วนที่มันขาวหลายอย่าให้มันถึกน้ำเด้อพี่น้องครับมันจะเกิดอาการช้ำ กระทบกระเทือนเนี่ยก็จะเป็นจังซี่แหละครับผมนี่ครับ เดี๋ยว เวลามันช้ำหลายๆเราค่อยเล็มออกเนาะบ่ต้องไปตัดใบเพิ่นเด้อครับ นี่แหละคือลักษณะของแม่พันธุ์ที่ดีที่ถ่ายทอดถึงกันเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแม่เพิ่นเด้อครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือต้นแม่เพิ่น นี่ครับเพิ่นจะถ่ายทอดจากต้นแม่เพิ่นไปเนาะ นี่ครับ ซึ่งเป็นลายฮาบสวยงามคือกันนี่ครับผมแต่ใบนี้เริ่มเสียแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดแต่งครับผมนี่ครับบริเวณนี้จะ ช้ำๆเพราะว่า ช่วงนั้นผมยังบ่ได้ทันมีผ้ายาง คลุมไว้มันก็เลยทำให้มันช้ำเนาะครับผม นี่ครับ นี่ครับใบอื่นๆใบที่มีลวดลายที่หลากหลายจะมีความแข็งแรงกว่าครับผมแต่ว่า สิ่งที่นักเล่นนักสะสมไม้ด่างก็คือ เพิ่นอยากให้มีใบฮาบนี่เพื่อ เป็นการสร้างสีสันความตื่นเต้นครับผม และก็เป็นพิมพ์นิยมที่คนต้องการกันเนาะครับผม ผมถึงอยากให้เลือกแม่พันธุ์ที่ดี คือจั่งเซียนไก่ตีตามพ่อตามแม่ไอสายพันธุ์ไก่เพิ่นนั่นล่ะครับผมมันจะคล้ายๆกันเด้ครับไม้ด่างก็ได้ เดี๋ยวผมจะพามาให้เบิ่งใบล่าสุดของเพิ่นเด้อครับผม คลิปนี้จะบ่ลงรายละเอียด ลึกปานใดเพราะว่าจะมาอัปเดต ให้เบิ่งใบ ที่เพิ่นงอกใหม่แล้วก็ ลักษณะแม่พันธุ์ จุดเด่นของเพิ่นเนาะครับผมคือถ้าอยากตาม สายพันธุ์เฉพาะ ก็จะมาให้เบิ่ง แล้วก็ ให้เบิ่งลวดลายเพิ่นนี่ครับเป็นลายวากิวเนาะครับผมนี่ครับ ลายวากิวแต่อันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่สุดครับผม มันจะมีลายเป็นอันคือจังครีบของปลาครับผมนี่ครับคือจังอัน ครีบของสัตว์ประหลาดเห็นบ่ครับผมนี่ครับมันจะเป็นยักษ์3ยักษ์4ยักษ์ เห็นบ่ครับพี่น้องอันนี้คือ เพิ่งเคยเห็นคือกันครับผมผมปลูกมานานพอสมควรแล้วก็เพิ่งเห็นลายนี้เกิดขึ้นมาใหม่ นี่แหละครับคือสีสันของไม้ด่างครับผม ลายนี่ถือว่าน้อย น้อยที่มันจะเกิดขึ้นได้ครับผมนี่ครับให้เบิ่งความแหลมของเพิ่นครับคมของลายเพิ่นครับผม ลายนี่ก็น้อยน้อยต้นครับที่สิมีครับผม เราบ่สามารถที่จะไปควบคุมลวดลายเพิ่นได้เนาะครับผม นี่ครับให้เบิ่งใบ ที่เพิ่นงอกใหม่ครับผม นี่เพิ่นใช้เวลา แทงออกจากไอ้ผู้เพิ่นจนบานใหญ่โตนี่ก็ประมาณ 5-7 วันเนาะครับผมแล้วแต่ความสมบูรณ์แต่ว่าใบนี้เพิ่นรู้สึกจะค่อนข้างใหญ่เป็นพิเศษครับผม เมื่อเทียบกับฝ่ามือผมเด้อครับผมเดี๋ยวจะเทียบให้เบิ่งครับผม มือผมนี่จะเป็นมือใหญ่ที่สมควรครับผมนี่ครับเห็นบ่ ไอ เทียบความใหญ่กับมือของผมนี่โอ้ยหลาย สิบเท่าครับผมนี่ครับ นี่จะมาให้เบิ่งลักษณะเด่นของเพิ่นสำหรับที่เพิ่นแทงยอดขึ้นมานี่จะได้ ถ้าแม่เพิ่นสมบูรณ์เนาะ จะได้ความพิเศษกับตรงที่ เพิ่นจะได้หน่อเพิ่มขึ้นมานี่แหละครับผมอันนี้ก็คือผมกำลัง ทำการอัดคลิปรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลง ให้เบิ่งถึงขั้นตอนเพิ่นตั้งแต่เพิ่นงอกครับผม ตั้งแต่เพิ่นงอกเลยก็จนถึงเพิ่น ใหญ่เป็นใบครับผมก็จะอัดอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าจะอัดต่อกันมันจะยืดยาวเกินไปครับผม ผมต้องใช้เวลาอัด ต่อเนื่องกันหลายวันครับผม นี่ครับมันเกิดออกจากหน่อมานี่ก็ เป็นต้นที่ให้คุณสุดยอดครับผมเพราะว่าอันนี้ก็ผมนับเบิ่งแล้วประมาณ7หน่อครับผม7หน่อที่เพิ่นงอกออกมาเนาะครับผม นี่ก็ แต่ว่า หน่อที่เพิ่นงอกออกมานี่ก็มีเจ้าของอะไรครับผมเพราะว่าเพิ่นมาจองถึงสวนเนาะครับผมก็ เดี๋ยวผมว่า ให้มัน แก่ก่อนเด้อจังมารับเอาเด้อครับผมเพราะว่าต้องให้ฝากแม่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นจะมีความแข็งแรงแล้วก็ใหญ่เร็วเนาะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ หน่อหรือว่าน่ก็ใจเย็นนิดนึงครับผม ทักมาทางเฟซซึ่งผมจะมีการตลาดคือผมจะให้แฟนผมเป็นคน ดูแลเรื่องการตลาดเนาะครับผม นี่แหละครับที่ผมบอกให้ตามทาง Facebook เพราะว่ามันปัจจุบันมากกว่าแล้วก็ จะ ทำการจองโดยการส่ง แชทมาเด้อครับผมครับคนมาชมใหม่ก็ ช่วยติดตามเบิ่งให้เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้108อีสานบ้านนาเฮาครับผมช่วยส่งเสริมให้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ